พระผู้ซึ่งปฏิเสธมรดก 285,000 ล้านบาทหันหน้าสู่ทางพระนิพพานวันนี้ทีมงานจะพาท่านเข้าสู่เรื่องราวของพระนักปฏิบัติที่น่ากราบไว้น่ากระย่องเป็นแบบอย่างท่านผู้นี้คือพระลูกเศรษฐีชาวมาเลนามท่านคืออาจารย์สิริปันโนชื่อเดิมเวนสิริแพนโยลูกชายคนเดียวของมหาเศรษฐีที่อนันดากฤษมันเศรษฐีอันดับ2ของเอเชียและอันดับ89ของโลก จบจากอังกฤษพูดได้8ภาษาบวชมาแล้วกว่า20พรรษา ปฏิเสธการรับมรดก 9,500 ล้านเหรียญ US หรือ 285,000 ล้านบาทพระอาจารย์สิริปันลูกชายคนเดียวของมหาเศรษฐีที่อนันดากฤษณันท์ ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญสุนทานชาวศรีลังกาเชื้อสายทมิฬซึ่ง ฟอบริษัทจัดอันดับความรวยเป็นอันดับ2ของมาเลเซียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยครอบครัวนี้มีลูกสาว2คนและมีลูกชายเพียง1คนคือพระอาจารย์สิริปัน จบการศึกษาจากประเทศอังกฤษและสามารถพูดได้ถึง8ภาษาท่านผู้นี้ปฏิเสธที่จะรับมรดก เลือกเดินบนเส้นทางของการเจริญสมาธิภาวนา ตามแนวปฏิบัติสายพบระป่าของไทยโดยเป็นลูกศิษย์สายพระโพธิญาณหลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพงตำบลโนนพึ่งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีประชาชนอนุโมทนาและแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอย่างเช่นว่าท่านคือเนื้อแท้ของพระพุทธศาสนาปัจจุบันท่านจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์เตาดำจังหวัดกาญจนบุรีอันเป็นสาขาของวัดปนานาชาติท่านได้เมตตาเล่าประวัติว่าพอสังเขปว่าท่านเป็นพระหนุ่มการศึกษาสูงมาจากตระกูลผู้ดีมีแต่ความสุขสบายเมื่อมาอยู่วัดป่ากว่าจะปรับตัวใช้เวลานานเป็นแรมเดือนพระร่วมวัดหลายรูปพลอยอิดหนาระอาใจไปตามๆกันวันแรกที่มาอยู่วัดป่าก็นึกเหยียดพระเจ้าถิ่นทั้งหลายว่าไม่ได้รับการศึกษา สูงเหมือนอย่างตนออกบิณฑบาตได้อาหารท้องถิ่นมาก็ทำท่าว่าจะฉันไม่ลงอยู่มาพักใหญ่พระใหม่ท่านก็สังเกตเห็นว่าท่านเจ้าอาวาสวัดป่าแห่งนี้ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาวันๆไม่เห็นท่านทำอะไร เอาแต่กวาดใบไม้เก็บขยะซักผ้าเองเอนน้อยก็มีไม่รู้จักใช้ท่านเป็นพระใหม่เลยเสนอให้หลวงพ่อเจ้าอาวาสมีปฏิสัมพันธ์กับพระลูกวัดให้มากขึ้นกว่านี้สอนให้มากขึ้นเทศให้มากขึ้นเย็นวันนั้นเป็นวันพระ15ค่ำหลังจากทำวัดเย็นที่โบสถ์เสร็จหลวงพ่อชาท่านไม่ลืมที่จะหยิบข้อเสนอแนะจากพระใหม่มาอ่านจบแล้วหลวงพ่อก็ยิ้มอย่างมีเมตตาแล้วชี้ให้ภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยทั้งหลายดูหมาขี้เรื้อนตัวหนึ่งที่นอนอยู่ใต้ม้าหินอ่อนตัวหนึ่งจากใต้ต้นอโศกที่อยู่ใกล้ๆแล้วกล่าวว่า เธอทั้งหลายเห็นหมาขี้เรือนตัวนั้นหรือไม่เจ้าหมาตัวนั้นน่ามันเป็นขี้เรื้อนคันไปทั้งตัวฉันเห็นมันวิ่งวุ่นไปมาทั้งวันเดี๋ยวก็วิ่งไปนอนตรงนั้นเดี๋ยวก็ย้ายมานอนตรงนี้อยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้นานเพราะมันคันแต่พวกเธอรู้ไหมเจ้าหมาตัวนั้นน่ะมันไปนอนที่ไหนมันก็นึกด่าสถานที่นั้นอยู่ในใจหาว่าแต่ละที่ไม่ได้ดั่งใจตัวเองสักอย่างนอนที่ไหนก็ไม่หายคันสถานที่เหล่านั้นช่างสกสิ้นดี ความเป็นจริงหมาป่าตัวนั้นมันเป็นขี้เรื้อนมันไม่ใช่เป็นเพราะพุ่มไม้หรืออโพรงไม้หรือถ้ำหรือการยืนการเดินการนั่งการนอนมันไม่สบายเพราะมันเป็นขี้เรื้อนอพระภิกษุทั้งหลายนี้ก็เหมือนกันความไอไม่สบายนั้นคือความเห็นผิดที่มีอยู่ไปยึดธรรมที่มีพิษไว้มันก็เดือดร้อนไม่สำรวมอินทรีย์ทั้งหลายแล้วก็ไปโทษแต่สิ่งอื่นไม่รู้เรื่องของเจ้าของเองไปอยู่วัดหนองป่าพงก็ไม่สบายไปอยู่อเมริกาก็ไม่สบายไปอยู่กรุงลอนดอนก็ไม่สบายไปอยู่วัดป่าบุงหวายก็ไม่สบายไปอยู่ทุกๆสาขาก็ไม่สบายที่ไหนก็ไม่สบายในใจของพระใหม่กลับร้อนเร่าผิดปกตินอกสงบแต่ในวุ่นวาย นึกอย่างไรก็มองเห็นตัวเองไม่ต่างไปจากหมาขี้เรื้อนที่หลวงพ่อชี้ให้ดูยิ่งนั่งสมาธินานๆยิ่งคันคะเยอในหัวใจทั้งอายทั้งสมเพชตัวเอง นับแต่วันนั้นเป็นต้นมาพระใหม่อดีตนักเรียนนอกก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคอนอจากคนพูดมากกลายเป็นคนพูดน้อยจากคนที่หยิ่งยโสกลายเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนจากคนที่ชอบจับผิดคนอื่นกลายเป็นคนที่หันมาจับผิดตัวเองเมื่อออกพรรษาแล้วโยมแม่มาขอให้ลาสิกขาเพื่อกลับไปสืบต่อธุรกิจจากครอบครัวท่านก็ยังไม่ยอมสึก ขอบคุณ เอาละพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์อาจตกข่าวได้นะฝากรบกวนกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยค่ะสนใจเตาย่างและเครื่องครัวสั่งทำสั่งซื้อโทร 0992863083 หรือ 0886098883 แอดไลน์ได้นะ